สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงอีกแล้ว ทุกคลิปจะบอกว่าพบกับเจ๊แดง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์พูดเป็นประจำเลย สนใจสั่งซื้อครีม สบู่ ครีมพร้อมสบู่นะคะ night cream day cream พร้อมสบู่นะคะหนึ่งเซตพันสามร้อยบาทถ้วน แล้วก็สบู่ลดฝ้านะคะทำให้หน้าหมองคล้ำ night cream day cream ช่วยบำรุงกลางคืน ช่วยบำรุงกลางวันอ่ะมันจะบายแล้วเนาะเนาะเจ๊แดงจะไปธุระอ้าวลืมสิไปจังไดว่านั่นบอกให้ท่านผู้ชมฟังอยู่ว่าไว้ตั้งกล้องไหมตั้งกล้องไหมนานบ่สว่างไม่ได้เปิดไฟ เปิดไฟก่อนแป๊บนึงบอกว่าบ่ต้องเปิดดอกมันร้อนค่ะท่านผู้ชมเนาะก็เปิดไฟหน้าก็สว่างขาวจั๊วเลย เปิดไฟกัน น่าจะได้สว่างสว่างเลยนะคะค่ะ วันนี้อยู่บ้าน มื้อเช้านี่ไปวัดป่าพุทธรักษามา อันที่เว้าสู่ฟังเนาะเว้าสู่ท่านผู้ชมฟัง ถ้าเฮาซื้อแล้วมันสิว่า คือบ่บอกแน่เพิ่นสิว่าเนี่ยมื้อเช้าปู่บิณฑบาตเพิ่นบอกว่า <laughs> เลขสิออกสองสี่ <laughs> บัดนี้เขาเจ้าก็เว้าโจทย์ค้านกันบัดนี้พอไปวัด โอ้ย ปู่บ่ได้บอกเลข ปู่ว่าปู่มักซื้อเลขก็ซื้อสองสี่เด้อบตก็เบอร์สองนายกก็เบอร์สี่เพิ่นว่านั่นนะนะเพิ่นเลยว่าสองสี่อบตเบอร์สองสองสี่เพิ่นว่าสองสี่เพิ่นบ่ได้บอกเลขเด้อเพิ่นว่าอบตอบตเบอร์สองกับนายกเบอร์สี่บัดนี้ไปมอมหลวงพี่เพิ่นละว่ามื้อเช้านี่ปู่บอกได้สองสี่ซั่นเฮ้ยเพิ่นบ่ได้บอกดอกก็เลยขึ้นไปเทิงศาลาเพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟังสองสี่อบตกับนายกเพิ่นว่านั่นน่ะว่ามันเลขใดว่าซั่นเด้เพิ่นว่านั่นน่ะอบตเบอร์สองเข้าใจผิดๆนี่นะเนาะท่านผู้ชมเนาะบัดนี้เว้าอันขึ้นคำใดก็สิเป็นเลขโลดเถาะเขาเจ้าว่านั่นน่ะ <laughs> ปู่ว่าน่ะเนาะบัดนี้มอมเพิ่นเลยเว้าความฝันสู่ฟังมอมบ่ทันได้บ่ว่าซั่นเด้ถามโอ้ยอยากเว้าดอกว่าซั่นเด้เอาเว้าโลดมอมเราเราสู่ฟังซื่อๆบ่ได้บอกเลขเด้อก็เลยว่าจั่งซี้บ่อยากเว้าดอกว่าซั่นไม่ออกว่าซั่นเอาเว้าโลดมอมบ่ได้บอกเลขแหมว่าเล่าความฝันสู่ฟังแหมก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นเลยว่าเออฝันฝันว่าเรือนหลังงามงามเขายกเรือนให้กับลูกสาวให้เออผู้สาวก็งามเรือนก็งามเขายกลูกสาวให้แล้วก็เรือนหลังงามอีกเพิ่นว่าน่ะเนาะอืม เรือนหลังงามงามเด้แม่ออกว่าซั่นโอ้ยงามปานวังว่าซั่นเด้แล้วลูกสาวเพิ่นว่ายกให้ซื่อๆว่าซั่นเด้ว่าบัดนี้เพิ่นละยื่นใบยื่นใบมาให้ อันยื่นยื่นใบมอบให้ยื่นใบมอบให้แต่ใบใบมอบนั้นเป็นลายยันต์ เป็นลายยันต์ ในยันต์นั่นอยู่ในวงนั่นสี่หกมันอยู่เทิงเทิง หนึ่งห้ามันอยู่ทางใต้ มันก็เป็นวงเพิ่นว่าลายยันต์น่ะมันเป็นวงตรงตรง วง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 ลายยันต์ อันเทิงเทิงนั่นมีเลขสี่หก ข้างใต้ลงมาสี่หกเป็นเลขหนึ่งห้าเพิ่นว่านั่น โอ้ยมักบ่มักก็สิได้ซื้อบ่เป็นเลขของพหัส เนาะแต่ว่าก็ซื้อไว้อยู่มันบ่หลายซื้อไว้บ่หลาย เนาะซื้อกันซื่อ โอ้บ้านหลังนั้นคุยกันเสียงดังค่ะท่านผู้ชมได้ยินฮอดนี่บ่ <laughs> บ่ได้ปิดหน้าต่างบ่ได้เปิดแอร์มันหนาวแล้วอากาศบ้านเฮาเลยหนาวหนาว อ่ะก็เพิ่นก็เว้าจั่งซั้นล่ะ โอ๊ยมักบ่มักก็สิซื้ออยู่ดอกมอมแต่ว่าสิบห้าหาซื้อไสมันก็บ่ได้อีกแล้วเนาะ สี่หกนี่มันพอมีได้ซื้ออยู่บ่แน่เขาเจ้าว่าสี่ สี่เก้า สี่เก้ามาอาจจะ มาเปลี่ยนหัวเป็นสี่หกก็ได้ซั้นแต่ว่าก็ซื้อไว้แล้ว เลขมอมฝันน่ะสี่หกกับสิบห้าเด้อก็เลยบอก ว่าจั่งซี้เนาะ บัดนี้เลขเลขบ้านใหม่พหัส พาไปเบิ่งบ้านใหม่พหัสบ่ค่ะท่านผู้ชมบ้านเลขที่ใหม่พหัสก็ได้มาแล้วเนาะค่ะ ไปเบิ่ง เพิ่นทันขึ้นป้ายติดป้ายบ่บุนี่เนาะ พาไปเบิ่งค่ะท่านผู้ชมเอ้าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็สั่งซื้อครีมแต่โฆษณาล่ะไปฮะ โฆษณาตอนเขารายการยัง <laughs> เบิดละล็อตนี่ สามพัน ก้อนเบิดละค่ะท่านผู้ชม สั่งนี่วันจันทร์ถึงสิมาถึงอีกเนี่ยสิได้ส่งแต่มื้ออื่นก็เบิดแล้ว มื้อต่อไปก็รอรอบมื้อวันจันทร์เด้อค่ะสั่งเข้ามาเนาะก้อนละหนึ่งร้อยสามสิบบาทหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะสองก้อนสามร้อยบาทรวมค่าส่งค่าส่งสี่สิบบาทเนี่ยค่ะถ้าสั่งหกก้อนนี่ก้อนละร้อยเด้อค่ะถ้าสั่งยี่สิบก้อนนี่ก้อนละแปดสิบถ้าสั่งห้าสิบก้อนนี่ก้อนละเจ็ดสิบห้าเนาะค่ะเนาะ คนเขาเจ้าสั่ง ยี่สิบก้อนก็มีแล้วก็ สั่ง สั่งอันนั้นก็มี อิหยังล่ะ สั่งหกก้อนเจ๊แดงก็คิดไปนำเว้าไปนำสั่งหกก้อนบวกค่าส่งให้สั่งหกก้อนก็ก้อนละร้อยเอาไปบ้านพหัสกันดีกว่า
อยู่
แม่ปิดบ้านแม่อยู่แม่จะไปไหน
แม่ไม่ได้ไปไหน
แม่จะพาไปไหนวันนี้
แม่ไม่ได้ไปไหน
อ้าวปอเปียะปอเปียะลูก
แม่ พาไป
ปอเปียะ ปอเปียะปอเปียะบอกหวยตัวไหนครับงวดนี้นะ
นี
ปอ่เปียะครับ
นี่กัน
หันหน้ามาหน่อยสิ หวยจะออกตัวไหน
หนึ่งห้า
โอ้ยท่านผู้ชมบัดนี้ บ่ต้องถามอีกเนาะตัวไหนนะ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าเออบัดนี้อีพ่ออีแม่ข่อยสิไปซื้อตัวใด ฮะ สิไปซื้อตัวใดบัดนี้ หนึ่งห้ามันนะปอเปียะบอกว้ายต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 าย เว้ย เห็นบ่อัดคลิปแล้วก็ย่างออกมาน่ะบ่ทันได้เตรียมหยังเด้อท่านผู้ชมเด้อ ออกมา ว่าสิมาเบิ่งบ้านเลขที่พหัสนี่ บ้านเลขที่อิหยังเพิ่นติดไว้หยัง ถามปอเปียะหนึ่งหาท่านผู้ชมโอ้ยจัดเลย เพิ่นบ่ได้ยิน J Dang เว้าเด้อเพราะ J Dang อัดคลิปอยู่ในห้องสิบ่ได้ยินเสียง J Dang เว้าเด้อ นี่เลขพหัสเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ เลขพหัสสี่สอง เก้าสองเก้าสี่เก้าข้างล่างวิ่งสี่สี่หกสี่สี่เนาะเนาะ อันนี้ความฝัน อันนี้สูตรเพิ่นบ่ อันนี้ความฝัน เก้าสี่สองอ้าวตรงกับปูเว้าตัวนั้นนี่ หนึ่งแปดเลยความฝันว่าเขาไม่เขียนให้หนึ่งแปดว่ะ J Dang ว่ามักบ่ทันได้ซื้อนี่ค่ะท่านผู้ชมแต่เลขหุ้นกันระยะก็มีอยู่แปดหนึ่งน่ะนะ แล้วก็วิ่งนครปฐมวิ่งสามล้านวิ่งสี่ วิ่งสี่ตัวเดียว เอาซื้อปอเปียบอกสิบห้า
สิผายงูมีขาย
มาเถอะแม่ เพชรพารวยสิไปใส่ เพชรพารวยสิไปเอาสายมาบ้านเลขที่เขาแม่ มาเอาเลขเขาหรอบ่
สิผาย
มาเอาหรอบ่เลขพระหัตถ์มาเอาหรอบ่
ขายแล้ว
บ่จ้าสิไปกุมภาวาก่อนแม่ป้า
ไปยัง
ไปนั่นธุระสั่น
ไปเอาเลข
บ่
มามา
บ่
ไปธุระ
เออเออเออ ว่ามาเอาเลขพระหัตถ์กับบ้านเลขที่เขา บ้านเลขที่ตัวใด พหัสไปแล้วมันบ่ พหัสไปแล้วมันบ่ ถ้าเยี่ยมบ้านพหัสบัดนี้ เอาผ่อนเสียงลงดับเสียง
จ้าสวัสดีค่ะ
อ๋อเพิ่นขายเคียง
อันที่อัน
แม่นจ้า
ท่านน้ำอะไรนะ
โอ้เพิ่นบ่อยู่จ้ะเพิ่นไปเฮ็ดงานจ้ะ
มาทางนี้น้องคนนี้ว่าเมีย
พหัสไม่อยู่ค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
บอกบอกเปียบอก
เพิ่นโทรมา ปอเปียบอกสิบห้าถามมึงนึงนั่นนะ
ขึ้นมาอีกละ
เออสิบห้าอีกแล้วงวดก่อนเพิ่นบอกตัวใด งวดก่อนให้เพิ่นจับ
ก่อนบอกสามหากับอิหยัง
งวดก่อนบอกสามห้า
ตอนไปเอารถเด้ แม่นปะ
อืมไปเอารถนั่นบ่
แม่น
บอกสามห้าบ่ออกแมันบ่ ออกจากห้องมาเมื่อกี้ถามตัวใดถามในคลิป สิบห้าว่าซั่นเออ เฮ้ย เนาะ เอาบ้านเลขที่ตัวใดก็
สองสามสี่
สองสามสี่บนสี่ เอาเข้าใจว่ามันสี่สามไหม
บ่แม่นสองสามสี่
สองสามสี่เอ้าก็ถูกแล้วตัวนี้ สองสี่เพิ่นน่ะ นะ
แม่น
ปู่เว้ามื้อเช้าปู่ตักบาตรก็ว่าสองสี่เด้ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ว่าเลขเพิ่นว่าอันอันนั้นเบอร์นายกเบอร์สอง
อืม
เอ้ยนายนายนายกเบอร์สี่อบตเบอร์สอง เพิ่นเลยว่าสี่สอง โอ้ค่ะท่านผู้ชม เย็นเย็นลมบ้านเฮาหนาวแล้วเด้อ ลมวีวีหนาวแล้ว หัวก็เพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่ๆค่ะ อ่ะ เพิ่นเปิดฟัง เพิ่นเปิดฟังธรรมอยู่พุ่นน่ะ นะนีนุพรัตสีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะแมวแมวแมว จากแมวบ้านใด ปอเปียบอกอีหลีบ่ลูกหนึ่งห้าน่ะนั่นพยักหน้า แม่น คันบ่แม่นดิ คันบ่แม่นดิให้มินหำว่าคนนั่นนะ เนาะ แม่นว่าซั่นค่ะท่านผู้ชม รวยรวยเนาะหนึ่งหาทั่วประเทศเนาะคันซื้อได้เนาะ เอาบ้านเลขพหัสกับ สองสามสี่เลขเลี่ยงสวยค่ะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เพิ่นขึ้นป้าย สี่สองเก้ากับสองเก้าสี่เก้า บัดนี้เลขเพิ่นฝันนั่นก็เก้าสี่สอง ข้างล่างหนึ่งแปดเนาะ วิ่งสี่ เงินล้านนครปฐม วิ่งสี่ ตัวละสามล้านเพิ่นวิ่งสี่ จักบนจักล่างบนล่าง วิ่งสี่บนล่างเฮาก็วิ่งเจ็ดบนล่าง วิ่งเก้าบนล่างว่าหยัง เนาะท่านผู้ชม เอามาประกบกันเป็นสี่เจ็ดสี่เก้าคือกันเก้าเนาะคันบ่ออกสองสี่นะ อ่ะสั่งครีมได้ค่ะท่านผู้ชม สั่งครีมพร้อมสบู่ สั่งสบู่เจ๊แดงคนเดิม ครีมผ้ารอเฮียนรอซ่านมื้อนี้บ่มีเวียกอยู่เวียก เอาท่านผู้ชมร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดือน ปอเปียบอกเลข สิบห้า ใช่ล่ะ เอาเหรอภาพไป ตัวทีบนี่เนาะเห็นบัดเฮียน ฮะ อ๋อคุณแม่น